อ่ะ โอเค ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ
ครูครับตัวผ้าปิดตามาทำไมครับ
อ่า ได้ยินเสียงคุณครูไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
อ่า ทุกคนเปิดไปหน้าสิบสองกิจกรรม ที่สามการทำงานร่วมกันของอวัยวะนะคะ อ่า เด็กๆ เอาผ้าขึ้นมาค่ะ ไหนโชว์ผ้าให้ครูหน่อยดิ ไหนใครมีผ้า อ่า
เต็มหน้าจอเลยครับ
แบบนี้ใช่ไหม อ่า
ใช้แมสได้ไหมครับ
มันปิดตาหนูได้ไหมล่ะ
ปิดปิดได้ดีครับคุณคุณครูลอง
อ่า ทุกคน เอาผ้าขึ้นมา อ่ะ ปิดตาค่ะ ปิดตาตัวเองไว้ แล้วเดินไปข้างหน้าสิบเก้า อ่ะ หาพื้นที่เดินก่อนเร็ว ไปเดินเสร็จแล้วค่อยมาหาคุณครู อ่ะ ไปลองเดินมาสิบเก้า
อ่ะก็คือ
อ่ะ เดินระวังนะ อย่าระวังเหยียบหลุมเหยียบกระบะนะคะ
คุณครูขาเดินไปแล้วทำไงต่อคะ
เดินแล้วมานั่งรอเพื่อนข้างหน้าค่ะ
ครูครับเสร็จแล้วครับ ครับเสร็จแล้วครับ
อ่า เสร็จแล้วนั่งรอเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ อ่า เริ่มจากห้องหนึ่งทับหนึ่งนะ ครูจะเรียกหนึ่งคน มาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร หนึ่งทับหนึ่ง ชื่อ จิดาภาค่ะ นักเรียนปิดไมค์ลูก อ่า ถ้าครูเรียกชื่อถึงเปิดไมค์นะ จิดาภาอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
หนูปิดตาแล้วหนูเดินสะดวกไหมลูก
ไม่สะดวกค่ะ
ไม่สะดวกเสียวล้มไหมคะ
ค่ะ เสียวมากเลย
อ่า ต่อไปครูจะถามหนึ่งทับสอง ปุญญนุชค่ะ ปุญญนุชเดินเป็นไงบ้างปิดตาเดิน
ค่ะ
ปุญญนุช
ค่ะอะ
เดินคล่องไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า ต่อไปหนึ่งทับสามภูมิราพิวิทย์ครับ เป็นยังไงบ้างปิดตาเดิน
ครับ มองไม่เห็นเดินไม่สะดวก
มองมองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
กับเดินไม่สะดวก
แล้วหนูเดินสะดวกไหมลูก เดินไม่สะดวกใช่ไหมอ่ะหนึ่งทับสี่
เดินไม่สะดวกเลย
โอเค หนึ่งทับสี่ ชาญยนุชค่ะ
หนูเดินปิดตาหนูกลัวหนูชนเสามากเลยค่ะ
กลัวชนเสาเลยใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งทับห้า พุทธคุณครับ หนูสังเกตเห็นอะไรตอนหนูเดิน หนูมองเห็นอะไรไหมครับ ไหนพุทธคุณ พุทธคุณ เงียบกริบ นันทชพรค่ะ เป็นตัวแทนหนึ่งทับห้านะคะ จากการเดินปิดตาหนูเป็นยังไงบ้างคะ
มองเห็นมองไม่
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นแล้วหนูเดินคล่องไหมคะ
เดินคล่องค่ะ
เดินคล่องไหมไม่มีใครจับอ่ะ
<laughs>
คุณครู
เมื่อกี้พี่เมื่อ
มีการมีคน
เรื่อง
กี้พี่
จับใช่ไหม
คล่องค่ะ
พี่จับหนูไม่ใช่เหรอเดินไม่คล่องค่ะ
เดินไม่คล่องค่ะ
มองไม่เห็นเดินไม่สะดวก
ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เราทำข้อที่หนึ่งไป คือการเดิน ตรงนี้นะ ทำการเดินใช่ไหม คราวนี้เมื่อกี้เราปิดตาเดิน เขาบอกว่าให้เราใส่ตรงนี้ว่าผลสังเกตเป็นยังไงบ้าง อ่า เราจะใส่ว่าอะไรดีคะ ปิดตาเดินเราสังเกตเห็นว่าไง เราเดินได้ง่ายหรือยากคะ
ครูครับวิทยาศาสตร์อันไหนเหรอครับ
ยาก ยากครับยาก
หนังสือวิทยาศาสตร์ไงลูก
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิทไหนอะครับ เป็นรูปคุณครูอะ
แบบฝึกหัดวิทยาเล่มรูปดอก
เอ๊ะ นี่ไง
ทานตะวันไง
อ๋อ หน้าหน้าที่เท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
ครับ
อ่า ได้ยัง ให้พวกเราเขียนลงไปข้อที่หนึ่ง
เจอแล้ว
เมื่อกี้เราปิดตาเดินใช่ไหม ผลสังเกตอ่ะ ใส่ของตัวเองไปเลย อ่า เราก็ใส่ไปว่าเราเดินเป็นไง เราเดินยากใช่ไหม ต้องมีคนคอยประคองใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปว่าเดินยาก อ่า คราวนี้ใครที่เขียนข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราจะไปลุยข้อที่สองก็คือเปิดตาเดิน อ่าใครเสร็จแล้วยกมือ
ผมยังไม่เสร็จครับ
ผมเสร็จแล้วครับ
ข้อหนึ่งเสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนลุกขึ้น ยืด
ลุกขึ้นยืน
แล้วเดินไปข้างหน้าสิบเก้า
ต้องมัดท่าไหมนี่
อ่ะเดินไปข้างหน้าสิบเก้า
ค่ะไหมคะ
อะไรนะคะ
เน็ตน้องหลุด
เมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ
อ๋อ อ่ะใครเดินแล้วมาบันทึกข้อที่สองสิ ว่าหนูเปิดตาเดินตรงนี้แล้วหนูเป็นยังไง หนูสังเกตว่าหนูเดินง่ายหรือยากกว่าเดิม
ง่ายครับ
เดินง่ายค่ะ
ปิดตาได้ยากมากพอพบลืมตาเนี่ยง่ายมาก ง่ายจริง
ง่ายสุดๆเลยใช่ไหม
ข้อสองเสร็จแล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โกด
หนูฟัง อะไรโกอย่างของมัน
การวิ่ง ทุกคนพร้อมจะวิ่งหรือยัง
ยังเลยแล้วก็วิ่ง
ถ้าใครถือมือถือได้น่ะถือไปได้เลยนะ อ่าให้ทุกคนวิ่งแบบ แกว่งแขนได้
ครูครับ
ครับ
ครูครับ
ว่า
ครูอยู่ไหน
เสียงไหม
จะถามคุณครูว่าเดินถอยหลังมันเป็นยังไง
อะไรเดินถอยหลัง
เดิน
เดินถอยหลัง อ่ะ
อ่ะ
ทุกคนคราวนี้ step ต่อไปเราจะไปวิ่งกันนะคะ ให้
คุณครูครับทำไมของคุณครูเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยอ่ะ
เด็กๆเอาครูอยากชมพูเนาะ
ยี่ไม่เหาวะ
เข้ากับคุณครูครับเข้ากับชุดตัวเองเหรอครับ
ครับผม อ่ะพร้อมหรือยังถือมือถือออกมาข้างนอกโล่งๆเร็ว ถือมือถือออกมา
มาครูก็จะออกไปข้างนอก
ครูครับ ผมอ้วนนะครับ